อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้า ขอน้อมถวาย สังฆทาน และภัตตาหาร เนื่องด้วยวันนี้ เราเป็นวันเกิดของข้าพเจ้า และสายลุงขอน้อมถวายสังฆทาน ให้เจ้ากรรมนายเวร และบรรพบุรุษของข้าพเจ้า ที่ได้ร่วงรับไปแล้ว มีชีวิตก็ดี ขอให้มาร่วม อนุโมทนาทาน สาธุการ ครั้งนี้ ด้วยเทิน สาธุ นู่นลูกศิษย์ทำ บนนี้ ทำกลับไปวัดลูกให้เขายกขึ้นแล้วก็วางลง ลูกศิษย์วัดช่วยท่านด้วย สาธุ เตรียมกรวดน้ำลูกเกาะกันนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสังคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยะธามณิโช ติละโสยะธา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรม ว ฑันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
โยโต
ภะระโท ธีโร วัณณโท ปฏิภาณโท สุขัสสะ ทาตา เมธาวี สุขัง โส อธิคัจฉติ อายุ ทัตวา พลัง วัณณัง สุขัญจะ ปฏิภาณโท ทีฆายุ ยสวา โหติ ยัตถะ ยัตถุปปัชชติติ
หนู วิธีลบความมืด พ่อสอน พ่อถามเจ้าพิธีนิดนึง พิธีอาบน้ำเพ็งเนี่ย ถ้าเราขึ้นไม้ไผ่ไปแล้วเนี่ย ตรงอาสนะพิธีที่จะนั่งปกน้ำเพ็งมีสี่มุม เราจะติดอะไรบ้างตรงหัวเสา ลองพูดสิ
มีผ้าขาวผ้าแดงแล้วก็หมากพลู
ผ้าขาวผ้าแดงหมาก